สวัสดีครับ วันนี้เอา CASIO แบบวินเทจมาให้ดูนะครับ CASIO วินเทจก็คือ CASIO ที่ทำแบบหน้าตาเป็นแบบเรียบง่ายเหมือนนาฬิกาสมัยก่อนๆนะครับ ก็คือไม่เน้นความฉูดฉาดอะไร ไม่เน้นอะไรที่มันหวือหวามาก ให้ย้อนเวลาไปถึงวันเก่าๆทรงเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นในคอลเลคชัน CASIO วินเทจนะครับ วันนี้พี่ก็เลยเอามาให้ดูตัวจริงกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกา2เพศก็คือใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงได้ทั้งคู่เพราะขนาดมันก็ไม่ได้เล็กจิ๋วไม่ได้ใหญ่มากคือมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งมันใส่ได้ทั้ง2เพศนะครับผมอาจจะดูกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวแกะกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เขาเรียกสายเกี่ยวนะสายเกี่ยวเนี่ยก็คือเวลาใช้ก็ต้องเกี่ยวข้างหลัง แกะก่อนนะปุ๊บเอาหมอนออกก่อน สายเกี่ยวนะฮะ ตัวเรือนเป็นทรงมาตรฐานสี่เหลี่ยมของ CASIO นะครับใช้เครื่องมาตรฐาน CASIO เลยนะครับผมขนาดตัวเรือนเนี่ยที่พี่บอกไม่ใหญ่มากคือประมาณอันนี้ 3.9 เซนนะประมาณด้านบนนี่ 3.6 เซนก็คือเกือบ4คูณ3กว่าๆนะครับนี่ครับบนหน้าปัดเนี่ยบนหน้าปัดจะมีบอกเลยบอกว่ามีบอกเวลาบอกวันวันที่นะครับแบบเป็น AM PM หรือว่า 24 นก็ได้นะครับกันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าแต่ไม่เหมาะกันเอาไปดำน้ำลึกๆนะครับมีระบบอะไรบ้าง มีปลุกได้จับเวลาได้นะฮะตั้งเวลาหลักๆมีแค่นี้ไหมฮะใช้งานง่ายๆมีไฟนะครับ นี่ตัวเรือนฝาหลังเป็นสีเงินนะครับแต่ตัวขอบจะเป็นสีทองเงาเงานะครับสายนี่เคลือบด้วยไฟฟ้าเป็นสีดำไม่ได้ลอกง่ายๆนะครับเคลือบด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมดูรวมๆก่อน สีนี้พวกนี้คุณผู้หญิงเขาก็ชอบนะ ดูบนมือพี่เล็กประมาณสูสีผู้หญิงนี่แหละประมาณนี้เห็นไหม ประมาณนี้นะครับสีไม่ดอกทองทองดำๆหน่อยนะฮะ มันดูเข้มๆมอก็ใส่ทำงานอยู่ออฟฟิศอะไรง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับผม เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆเลยนะครับผมสนใจสั่งทางออนไลน์ได้ครับ add ไลน์จากเบอร์โทรข้างบนครับหรือ add จากที่เขียนไว้ Siam naliga นะครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่แล้วกันนะครับผมหรือจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 แถวปิ่นเกล้ากรุงเทพนะครับเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับผม อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้เอามาได้ดูคร่าวๆเรียกว่า CASIO วินเทจนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้า สวัสดีครับ